บวบจ้าบวบ เคยไหม บวบจ้าบวบ เคยไหม แฟนนงนันเองค่ะ มันเป็นบวบหอมนะคะ ลูกก็ไม่ดกเหมือนบวบเหลี่ยมค่ะไม่ดกเหมือนบวบเหลี่ยมเนาะ บวบจ้าบวบ เคยไหม ถ่ายเพื่อนๆได้ดูแล้วนะคะครั้งหนึ่งยังไม่เป็นลูกค่ะตอนนี้เป็นลูกแล้วนะคะเป็นลูกแล้วค่ะ บวบหอมค่ะบวบหอม ลูกก็แฟนห้อยละนงละเนงค่ะ ลูกก็ห้อยละนงละเนงนะคะกำลังอ่อนค่ะกำลังอ่อน ผัดอร่อยนะคะผัดอร่อยค่ะ บวบหอมนะคะบวบหอมค่ะ ใส่แกงหน่อไม้นะคะใส่แกงเปิดหน่อไม้ค่ะอร่อย ปลูกเอาไว้หน้าบ้านค่ะ ก็ปลูกเอาไว้หน้าบ้านนะคะ ลูกเขียวๆนะคะเหมือน ลูกเขียวๆนะคะเหมือน นะคะใส่แกงหน่อไม้ค่ะใส่แกงเปิดหน่อไม้นะคะจะอร่อย บวบหอมค่ะบวบหอม เหมือนแตงค่ะเหมือนแตง ไม่ใช่บวบเหลี่ยมนะคะบวบหอมค่ะบวบหอม บวบหอมนะคะบวบหอมค่ะ ใส่แกงหน่อไม้นะคะใส่แกงเปิดหน่อไม้ค่ะอร่อย เหมือนแตงค่ะเหมือนแตง ไม่ใช่บวบเหลี่ยมนะคะบวบหอมค่ะบวบหอม ลูกเขียวๆนะคะเหมือนแตงค่ะเหมือนแตง ไม่ใช่บวบเหลี่ยมนะคะบวบหอมค่ะบวบหอม ห้อยละนงละเนียงค่ะ ลูกก็ห้อยละนงละเนียงนะคะกำลังอ่อนค่ะกำลังอ่อน ผัดอร่อยนะคะผัดอร่อยค่ะ แฟนละนงละเนงค่ะมันเป็นบวบหอมนะคะ ลูกก็ไม่ดกเหมือนบวบเหลี่ยมค่ะไม่ดกเหมือนบวบเหลี่ยมเนาะ ใส่แกงหน่อไม้ ลูกเขียวๆนะคะเหมือนแตงค่ะเหมือนแตง ไม่ใช่บวบเหลี่ยมนะคะบวบหอมค่ะบวบหอม ฝั่งทางนู้นมีหลายลูกค่ะฝั่งทางนู้นมีหลายลูกเนาะ ลูกก็เฟ ฝั่งทางนู้นมีหลายลูกค่ะฝั่งทางมีหลายลูกเนาะ ถ่ายเพื่อนๆได้ดูแล้วนะคะครั้งหนึ่งยังไม่เป็นลูกค่ะตอนนี้เป็นลูกแล้วนะคะเป็นลูกแล้วค่ะ บวบหอมค่ะบวบหอม เหมือนแตงค่ะเหมือนแตง ไม่ใช่บวบเหลี่ยมนะคะบวบหอมค่ะบวบหอม ใส่แกงหน่อไม้ ถ่ายเพื่อนๆได้ดูแล้วนะคะครั้งหนึ่งยังไม่เป็นลูกค่ะตอนนี้เป็นลูกแล้วนะคะเป็นลูกแล้วค่ะ บวบหอมค่ะบวบหอม ลูกเขียวๆนะคะเหมือน บวบจ้าบวบ เคยเหมือนแตงค่ะเหมือนแตง ไม่ใช่บวบเหลี่ยมนะคะบวบหอมค่ะบวบหอม ลูกเขียวๆนะคะเหมือน เหมือนแตงค่ะ เหมือนแตง <laughs> ไม่ใช่บวบเหลี่ยมนะคะ บวบหอมค่ะ บวบหอม บวบหอมนะคะ บวบหอมค่ะ ใส่แกงหน่อไม้นะคะ ใส่แกงเปิดหน่อไม้ค่ะ อร่อย มีบวบค่ะ มีบวบ เหมือนแตงค่ะ เหมือนแตง <laughs> ไม่ใช่บวบเหลี่ยมนะคะ บวบหอมค่ะ บวบหอม